เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานใหญ่มากๆค่ะของ MANA ที่สามารถรวมตัวแม่ตัวมัมผู้หญิงที่สวยและเก่งและรวยความสามารถ อย่างสองตัวแม่สุดปัง ซี อี โอ คุณม่งศิริรัตน์กิจพ่อค้า แห่งบริษัทมานาเนเจอร์อินโนเวชั่นและ Co- ซี อี โอ คุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณค่ะ ภายใต้ผลิตภัณฑ์โปลีน นอกจากนี้ค่ะยังมีเหล่าสาวงามจากเวทีประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสาม ที่มารวมตัวสร้างสีสันพร้อมส่งพลังแห่งศรัทธาของผู้หญิงค่ะ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคน และแสดงถึงวิสัยทัศน์ของบริษัทกับแคมเปญ Women's Power with Love and Faith ณ โรงแรมโนโวเทลสยามและลานสยามสแควร์ค่ะ
ก็จริงๆงานวันนี้ก็อย่างที่เราตั้งใจเลยค่ะว่าทุกๆปีนะคะ เราก็จะอยากส่งพลังนะคะ ให้กับผู้หญิงทุกคนค่ะ ก็จะไม่ใช่แค่ผู้หญิงทุกคนดีกว่า แต่เป็นทุกๆเพศค่ะ ที่มีพลังแบบหัวใจผู้หญิงนะคะ พลังผู้หญิงนั่นเองนะคะ
ใช่
ก็จริงๆอยากจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นส่วนที่ส่งต่อพลังให้ผู้หญิงทุกคนนะมีความรักในตัวเอง แล้วก็มีความศรัทธาในสิ่งที่ เป็นความฝันของตัวเราเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาสร้าง ลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับน้อง Miss Universe Thailand ในวันนี้ด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าแบบนี้ค่ะ จริง ๆ แล้วอะธุรกิจ MANA แต่เดิมตั้งต้นมานะคะ เราตั้งใจที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อยกระดับชีวิตของคนไทยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ค่ะ แต่เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้ผู้หญิงทุกคนนะคะมีอาชีพมีรายได้ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและสร้างความฝันของตัวเองให้สำเร็จก็เลยเป็น MANA Love and Faith ค่ะ
นี
ใช่
่
อืม ค่ะ
ก็จริงๆ เป็นคนที่เหมือนกันค่ะ เวลาตัดสินใจทำอะไรแล้วเราเต็มที่มาก
อืม
แล้ววันนี้
อืม
เราเชื่อว่าเราไม่ได้แค่อยากทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ แต่คือ dealer ของเราที่เขาฝากชีวิตกับเรา
ใช่
เราอยากทำให้เขาอะประสบความสำเร็จไปพร้อมกับเราอะค่ะใช่
อืม
พี่เจน
แล้วก็ตื่นเต้นอ่า
เป็นไงบ้างมาร่วมงานกับแนน
คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นเหมือนอีกบทบาทอีกหน้าที่นอกเหนือจากการเป็นนักแสดงที่เจนนี่เจอพี่ๆตามสื่อแล้ววันนี้มันเหมือนแบบเป็นอีกอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเป็นอีก step หนึ่งของชีวิตก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะที่เจนเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้เป็นครอบครัวเดียวกับ MANA แล้วก็ขอบคุณม่งมากๆที่ให้ความไว้วางใจให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเพราะว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาที่ทำงานกับ
ใช่
MANA พูดเลยว่าเจนรักองค์กรนี้
ครับ
รักมากแล้วก็ คือพอพอเราได้ทำงานกันจริงๆตัดสินใจกันจริงๆและทำการใหญ่จริงๆอะค่ะมันเหมือนแบบมันเป็นพลังผู้หญิงที่เป็น
ครับ
empower ที่เราให้กันและกันและให้ผู้บริผู้บริโภคด้วยอะค่ะ
ครับแล้วได้
รู้สึกมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆ
เราได้มาเจอน้องๆมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันด้วยคนสวยระดับประเทศสำหรับปีนี้สองพัน
ยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ
เออ
เห็นในเห็นในกล้องรู้สึกว่าตัวเองแบบ
อันนี้เจอกันครั้งแรกเลยไหมครับกับทีม
ใช
เอ็มยู
่
ที สองพันยี่สิบสาม
ครั้งแรกเลยค่ะสวยมากก็เมื่อกี้ตอนที่แบบเจนยังไม่ขึ้นเวทีเจนแหวกไปดูแล้วก็โหสวยจังเลยอะสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ ตัวแม่ตัวมัม
เจนก็เขิน
ตัวมัม แอนเขินค่ะได้เจอตัวแม่เลยค่ะแล้วแบบเป็นเกียรติมาก
เขินกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ เลยที่ได้มาร่วมงานกับ MANA คอลลาเจนแล้วก็ได้มา meet and greet the new co-C E O ด้วยค่ะ
Thank you
ก็เป็นเป็นอีกพลังบวกจากผู้หญิงให้ผู้หญิง แล้วก็ทุกคน actually ทุกคนเลยไม่ใช่เน้นแค่ผู้หญิงคนเดียวนะคะ แต่ว่าการที่เรา work together แล้วก็ support ด้วยเอ่อ each other เป็นพลังที่เราเสริมให้คนรอบข้างเราได้ If we create something for ourselves, we are able to spread that love and that kindness and that happiness to the people around us. And เรื่องของ collagen ใช่ไหมคะ When you feel good inside, you spread love to the people around you. So เป็น I'm so proud and so honored to be able to stand here amongst all these strong, beautiful women and represent what MANA Collagen stands for. So thank you so much for having me.
Thank you
อย่างนั้นลีนะ
ก็คุณแม่บุ้งก็คือรู้อยู่แล้วนะคะมาลังอยู่แล้วก็วันนี้มาเจอพี่เจนครั้งแรก บอกกับพี่ปุ๊บว่าพี่เจนหล่อมาก
คราวนี้มันมีเคมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว
รีบกระดกคอลลาเจนแบบรีบตามไปติดๆเลยอยากผิวใสแบบนี้พี่เจนสวยมากค่ะก็แบบว่ามีความเท่มีความแบบว่าเป็นผู้หญิงมุ่งมุ่งมั่นเหมือนกับพี่บุ้งเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ดีใจ
เอาจริงนะตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายอยู่กลางผู้หญิง
เออพี่พี่เจนนี่ดูแบบเท่เลย
เหมือนเป็นทอมอ่ะ อืม
เออ
ก็อย่างที่ว่ากันนะคะหุ่นแบบพี่เจนนี่เนี่ยไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความ strong ความที่พี่เจนสามารถ empower ให้ผู้หญิงหลายๆคนได้ พี่เจนก็เป็นอีกหนึ่ง empowerment ให้กับหนูในการที่จะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ดูแลหุ่นตัวเองหรือว่าแบบว่ารักตัวเองมากๆอย่างนี้นี่คือนิชารู้สึกว่าการที่นิชาได้มีโอกาสมางานนี้ต้องขอบคุณพี่จริงๆนะคะ คือมันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราได้รับแรง inspiration จากทุกท่าน แล้วเราก็ยังสามารถเป็น inspiration ให้กับคนอื่นได้ด้วย เลยรู้สึก happy มากๆที่ได้มาวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้เจนบอกก็คือมันเหมือนกับเป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่ที่อยู่ในวงการนอกจากนอกเหนือจากวงการการแสดงเป็นนางเอกแล้วมันเหมือนวันเนี้ยเจนมารับบทบาทหน้าที่ที่เป็นอยู่ในชีวิตจริงที่เจนต้องดูแลองค์กรต้องดูแลคนอีกหลายคนต้องดูแลชีวิตคนจริงๆมันเลยทำให้เจนรู้ว่าวันเนี้ยมันมันเหมือนกับ
ดารา
เราต้องซีเรียสแล้วอะค่ะคือที่ผ่านมาเราจะแบบเล่นละครเราก็ยังมีผู้กำกับมีผู้จัดที่คอยดูแลเราใช่ไหมคะแต่วันเนี้ยมันเหมือนกับเราต้องเดินไปพร้อมๆกันเราต้องทำงานไปด้วยกันทำด้วยความจริงทำด้วยความรักทำด้วยทำแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือทำด้วยความศรัทธา
จริงๆ เมื่อกี้แอบอยากบอกแบบพี่เจนเราก็ป้ายยาเขาไปเลยว่า <laughs> ว่าเรากำลังมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นเซอร์ไพรส์อะไรแบบเนี้ย
นิดนึงค่ะก็
อยากให้ทุกคนติดตามอะไรแบบ
คือจริงๆที่ผ่านมาหนึ่งปีที่ผ่านมาเจนมีโอกาสได้ร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์กับทางโปรลีนนะคะก็วันเนี้ยเจนมีโอกาสได้พัฒนา product ที่ดีและดีมากตัวเจนได้ใช้เองได้ทดลองสูตรเองและได้กินจริงและเห็นผลจริงจนณทุกวันนี้แล้วทุกคนก็จะแบบเอ้ยเจนทำยังไงให้ผอมหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรยังไงคือบางทีเราก็บอกไม่ได้ไงเหมือนเวลาเจนได้เป็น
อืม
Victoria's Secret อย่างเงี้ยคือแบบ มันคันปากเนอะแบบ
แต่วันนี้บอกได้แล้วใช่ไหมคะ
บอกได้ยัง
แยมได้นิดนึง
วันนี้เราเราบอกเซอร์ไพรส์แล้วกันว่ามันทำให้เราแบบป้ายยาตรงนิดนึงยังไง
ได้ไหม เออ
มันทำให้เราสวย
เอ้ย
แล้วก็ผิวด
มันทำให้เราผอม
ี
เอ้
เออโอเครู้
แต่
ย
เลย
ผอมแบบสุขภาพดี
<laughs> โอเค
อ่ามัน
อื ม
ได้
ทำให้เราสามารถที่จะเอ่อออกกำลังกายโดยที่เราไม่ได้ออกกำลังกายใช่ป่ะเอ้ย
ถูก นั่งเฉยๆก็เหมือนออกกำลังกาย
เอ
งั้นหนูต้องเอาแล้ว
และมันเป็นจะบอกว่าแบบที่สำคัญคือเป็นเทคโนโลยีที่เดียวที่แรกคนเดียวองค์กรเดียวที่ทำแบบนี้และดีที่สุด
อ
อืมแต่ว่าจะ launch product เร็วๆนี้
โอ้โห เร็วมากเลยค่ะ น่าจะอาทิตย์หน้า
เออ
เพราะมันจะสิ้นเดือนแล้วนี่
ใช่ค่ะ
แอนเป็นเกียรติมากเลยที่หลายคนเห็นแอนเป็นแรงบันดาลใจ แต่ว่าแอนอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาให้ตัวเองทุกอย่างที่เราทำในชีวิตของเรา when everything comes with struggles and obstacles, and it's it's how we get up that define who we are and how strong we are. I want everyone and all women to support each other and learn each other's stories, learn each other's experiences, and be the voices for the voices that are not heard. Empower each other to be the best versions of yourself every day and ขอให้ตื่นขึ้นมาสร้างรอยยิ้มให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างไว้เสมอนะคะ
ใน